นโยบายกองทัพบกปี 2563 เป็นปีแห่งการพัฒนาความรู้และความสามารถทางทหารของกำลังพลกองทัพบกในทุกระดับ วิทยาลัยการทัพบกได้จัดการเรียนรู้ในหลักสูตรหลักประจำวิทยาลัยการทัพบกอย่างหลากหลาย มีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน Blended Learning โดยยึดหลักตามวิสัยทัศน์ของกองทัพบก Vision 3 ด้านได้แก่ การเพิ่มศักยภาพบุคลากรกองทัพบก Capable มีความทันสมัย Modern เป็นที่น่าเชื่อถือ Reliable ดำเนินการพัฒนาด้านการศึกษาแบ่งออกเป็น 4 มิติคือ 1. โดยนำวิธีการศึกษาแบบ Blended Learning ซึ่งเป็นการเรียนแบบผสมผสานด้วยวิธีเรียนออนไลน์ ณ ที่ตั้งหน่วยและเรียนออฟไลน์ 2. พัฒนาหลักสูตรด้านวิชาการให้ทันสมัยเป็นสากล มุ่งสู่การสร้างบุคลากรมืออาชีพ Professional Army 3. การพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยในรูปแบบแอปพลิเคชันผ่านแนวคิดดิจิทัลแพลตฟอร์ม 4. สร้างและเตรียมความพร้อมให้บุคลากรพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง มีความแข็งแกร่งด้านการบริหารวิสัยทัศน์กว้างไกล ทั้งนี้ในการก้าวสู่เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของภูมิภาค วิทยาลัยการทัพบกได้เพ่งเล็งต่อการเพิ่มขีดความสามารถและทักษะด้านภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษา ด้วยการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษจำนวน 36 ชั่วโมง โดยอาจารย์ศูนย์ภาษากรมยุทธศึกษาทหารบก 2 ห้อง อาจารย์ต่างชาติ 1 ห้อง และอาจารย์วทบ 3 ห้อง และมีการประเมินผลอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ วิทยาลัยการทัพบกได้จัดให้มีการเรียนการสอนแบบ 2 ภาษา เป็นการบรรยายแบบภาษาอังกฤษ และแปลเป็นภาษาไทยหรือไบลิงกัวจำนวน 4 วิชาคือ ได้ดำเนินการบรรยายไปแล้วจำนวน 2 วิชาคือ 1. วิชาภาวะผู้นำ โดยอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.จอมพงษ์มงคลวนิช รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยาม อาจารย์ผู้รับผิดชอบ พันเอกหญิงปัทมาสมสนั่น 2. วิชาหลักพื้นฐานด้านความมั่นคงและยุทธศาสตร์ โดยอาจารย์พลตรีพิทักษ์ชัยธนพรานสิงห์ อดีตอาจารย์วิทยาลัยการทัพบก อาจารย์ผู้รับผิดชอบ พันเอกทัชกรภูวพัฒนดล ในห้วงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2563 3. วิชาประวัติศาสตร์ทหาร โดยอาจารย์พันเอกพิชยานพวงทอง ตำแหน่งฝ่ายเสนาธิการประจำวิทยาลัยการทัพบก 4. วิชายุทธศิลป์ โดยอาจารย์พันเอกชนะชัยพลเตชา ตำแหน่งอาจารย์อำนวยการส่วนวิชายุทธศาสตร์ทหารและการวางแผนทางทหาร วิทยาลัยการทัพบก เพื่อสนองตอบนโยบายกองทัพบกปี 2563 ให้บรรลุผลสำเร็จตามเจตนารมณ์ดังกล่าว ทั้งนี้ก่อนทำการเรียนการสอนได้นำเนื้อหาวิชาขึ้นบนแพลตฟอร์ม AWCES ล่วงหน้าแล้ว